เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับเกมที่คุ้นเคยนะครับกับเกม Resident Evil สี่ นะครับ ถ้าใครเคยเล่นภาคนี้ใน PlayStation สอง นี่ก็ไม่ไม่เด็กแล้วนะครับผมก็มาในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือนะครับผมไปลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เกมนี้เป็นไม่ได้อยู่ใน App Store หรืออะไรต่างๆนะครับเป็นโหลดเอ่อไปโหลดตามเว็บเลยครับผมพิมพ์ว่า Resident Evil สี่ เอ พี เค นะครับผมมาเราเริ่มกันเลยดีกว่า Music Sound เดี๋ยวเดี๋ยวเกมเอาเริ่มยังไงอ่ะ อ๋อกลับ Start <laughs> อ๋อมี continue ด้วยเหรอเล่นตอนไหนเนี่ย มา Resident Evil โฟร์ นะครับ เป็นอะไรที่น่าคิดถึงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูดิเป็นยังไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวแขนแขนลีออน เมื่อกี้ทำอะไร เฮ้ย ภาพสวยนะเนี่ย ภาพสวยมากเลยครับ เอาเราไม่มี cutscene เลยเหรอ คุณตำรวจตรงนี้ Talk
<laughs> Forget your makeup or something?
มีอะไรหรือเปล่าหรือเปล่า มันมันพูดว่าอะไรครับท่านผู้ชม เดินกลับได้ไหมลีออนเดินกลับเถอะไม่ต้องไปช่วยแล้วลูก ลูกสาวประธานาธิบดี
Not that way, cowboy.
ไม่ใช่ทางนั้นคาร์บอยกวนตีนกูเลยไม่กูกลับ โอเคนะครับ มาไปเล่นก็ได้วะถือว่าดีนะครับ เกมสวยดีภาพสวยภาพสวยเลย ภาพสวยมากเลยนะครับสำหรับเกมมือถือแล้วนะนะ อ่านนะ ไม่มีการยิงเหรอนี่เลงก่อน อืมน่าคิดถึงนะวันวานยังหวานอยู่นะครับ ไม่เค็ม อะไรอ่ะเอ้ย มีคนแอบดู นี่ ใครแอบดูกันนะ ใครแอบดูกันนะ นี่เปิดประตูให้ด้วย ท้องฟ้า โอ้โหมึงไม่ทำ texture ท้องฟ้าหน่อยเหรอ เอาไม่เอา เอ พี เจ มาแปะหน่อยก็ดีนะเฮ้ยเมื่อกี้ warp โอเค เฮ้ยมีมีด มีปัดได้เลยไม่ต้องเด้งเหรอ โอเค cutscene อ้าวเหมือนเลย เดินเข้ามาถือปืนไปก่อน นี่มัน
Uh, excuse me.
เอ่อโทษนะครับ คุณ
Sir?
ขอโทษนะครับผม โอเค ไม่ตอบ แล้วแล้วมึงหันหมุนแล้วมึงหมุนมาอย่างนี้ เออ
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
ผม มาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
ออกมาจากที่นี่ซะ
Sorry to have bothered you.
โอเค โอเคมันจะเอามันจะถือขวานเฮ้ยนายหลบหลบอืมทำไมต้องกิ้งด้วยอาริออน หยุดนะ
Freeze!
โอเคกูยังไม่เข้าไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเดินก่อนดิลีออน ลีออนมึงเรียกอะไรลีออน ลีออน เฮ้ยเอาเอาลีออนขึ้นเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลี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 ออน เออเออ เออ เอ้ย เดี๋ยวโอ้เกือบลีออนลีออนเดี๋ยวลีออนอันอัน ยิงมันเออ ยิงที่หัวดิลีออน โอ้โดนแล้วกูแม่งเลยมันบังคับยากวะ ยิงแม่ง ยิง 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 เอ้ย มันบังคับยาก แม่งเอ้ยมันจะบังเอ้ยมึงตายสักทีนี้ เออ ดีมาก เก็บอะไร อะไรอ่ะ เมื่อกี้แม่งลีออนแม่งเล็งอย่างเล็งอย่างช้าเลยแล้วมันมีให้ปรับไปวะ มีอะไรให้ปรับไหม มีอะไรเนี่ยกระสุนเออปืน มีปืนอย่างงี้เหรอ ไอเทม มีสเปรย์นะมีพริกเขียว มีผักเขียวผักชี ที่โหลดกระสุน โอเค เออ touch screen มัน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 แปลกๆครับทุกผู้ชม touch screen การสัมผัส แน่ มีของไหมดูก่อนนะตรงนี้ทำรายละเอียดดีจังอะ ภาคใน gameplay ไม่มีนะเนี่ยเอาเอาของหายนะครับเรามาชิมกันนะครับมาชิมเกม แม่งกระโหลกเต็มเลยชิบหายฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย น่าจะมานะ ยังไม่มีใครมาเอ้ยมีมาแล้วนี่หว่าไปหนึ่งไปเก็บกระสุนก่อนตรงนี้ตามเกมมันต้องมีกระสุนให้เก็บเออ นี่ไง จะโดดไหม ไม่โดดยิงก่อน ยิงก่อน ยิงมันก่อน อีก ต้องโดดว่ะ เฮ้ยเงากิ้งตกลงมาอย่างนี้ก็ได้ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วลีออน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  ลีออนหรือยอน ลีออน โอ้โหมึงหันเร็วๆหน่อยสิ ตาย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  หลบลีออนเออ ยิงยิงโอ้ไม่โดน ยิงมึงยิงโดนต้นไม้ได้ยังไงมันติดมันติด เออเอาเอาหัว เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหายไปไหนหัวหายไปไหน แล้วกูยิงหัวมันยังไงเนี่ย หัวมึงหายแต่โอ้ สุดหมด โอ้ย เออ ยิงตัวมันก็ได้วะ เออ เออ โอ้ย มันบังคับยากจังวะ เออ เออ โอ้โห damage ตายสักที เฮ้ยมึงไม่ตายเหรอ บ้าไปแล้วเฮ้ย ไม่ตายได้ไง <laughs> บั๊กเหรอ เจอบั๊กเหรอ มันไม่ตาย อือ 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 เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เจ๋งขนาดไหนวะฮะมึงเจ๋งขนาดไหนวะ ลูกกระสุนหมดไม่เป็นไรลูกกระสุนกูเยอะ ลูกกระสุนกูเยอะ โอ้โหเฮียอ๋อแค่ล้ม โอ้มันไม่ตายครับคุณผู้ชมไปเถอะ บักละเกมบักละ แม่งเอ้ยหัวขาดแล้วไม่ตายอะไรวะ เกม save ไหม save โอเค yes save แน่นอน มันจะไปได้สกีน้ำกันเชียววะ เดี๋ยวนะกระสุนโวมีแปดสิบนัดเลยนะ โอ้ยดูมือลีออนดิ ดูมือเออดูดิมือดูมือ ปล่อยไปปล่อยไปโอ้โหเอ้ยอะไรวะ หัวแตกหัวแตกแต่ตัวแต่ตัวไม่ตายเดินได้ต่อเฉยเลยอ่ะ นี่สัญลักษณ์ ทำมาดีนะทำมาดีแต่บั๊กเยอะไปหน่อย มีน็อกใช่ไหมนะใช่ไหม น็อกใช่ไหมน่ะ เอากูดูว่าน็อกบ้าเอ้ย มีอะไรอีกไหมอ่ะ หืม ผมขอดูงานเขาก่อนนะครับงานเขาดีนะ อันนี้ทำฟรีนะครับเกมฟรีดีนะดีดีดี ตรงนี้มันจะมีระเบิดใช่ไหมครับท่านผู้ชม กับดักหมีก็มีใช่ไหมอ่าเราเดินผ่านไปเลยครับ อ้าวนี่ไงมาแล้ว ถืออาวุธมาซะด้วยเอาหลบ อืม โอ้ย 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 อืม มันจะตายยากอะไรขนาดนั้นวะ ผมเล็งไม่โดนผม มา เล็ง โอ้ย โอ้ย จะ อะไรกันนักหนา ตายสักทีดิวะไป ไป กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหต้องมาโหลด reload มาโหลด reload โอ้โหกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนเออ อืม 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 มึงไม่ตายวะ เออเอา เกมมึงบั๊กใช่ไหมเนี่ย มันไม่ตายท่านผู้ชม โอ้โห มันมันไม่ตายครับมันไม่ตายท่านผู้ชม สงสัยบั๊กแหละ แล้วกระสุนมันเพิ่มมาจากไหนวะ เกมดีใช่ไหมเนี่ย เออเออเออ เออ กระสุนแม่งเพิ่มเฉยเลย โอ้โหละมันมันไม่ตายครับท่านผู้ชมมันไม่ตายไปกันเถอะตัดตัดใจตัดใจ ตัดใจกับเขาคนนี้ซะ เขาไม่ตายนะครับ มันเป็นอมตะ เก็บกระสุนเพิ่มซะด้วย แป๊บนึงนะขอเดินเอาทัชสกรีนดีๆหน่อยโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องกระบวนความ ไปกันต่อนะครับ บ้าเกม ไม่ตายอ่ะ โอ้ย ไปกันต่อดีกว่า อย่าอย่าว่านะเกมมันจะไม่ตายกันทั้งหมดเลยเหรอกูก็ซวยอะดิ อ๋อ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  นี่ขนาดกูยิงหมดแม็กแล้วเนี่ย โอ้ยมันขับยากเว้ย อ๋อขอไปเก็บนี่ก่อนแล้วกัน อืม ไม่ยุ่งละ ไปข้างหน้าดีกว่า นึกว่าเกมจะทำมันดีซะหน่อยโอ้เจอบั๊กเฉยเลยอ่ะ เอากระโดดไปที่ไหนเนี่ย หมู่บ้านใช่ไหม มันปีนต้นไม้ทำไมล่ะ เดินไปได้ด้วยโอเคมีมาแล้วมาแต่ไกลเลยเจ๊ มาแต่ไกลเลยนะเจ๊ จะตายไหมวะ ล้มว่ะ เออเออเออยิงยิง ยิง เจเจเจไม่ตายนะเจ มึงจะหลบอะไรเจ เอาตาย รอบนี้ตายเว้ย อ้าวเสร็จกูเลยทีนี้มึงตายกันแล้ว เล็งที่หัวเล็งที่หัว มันเล็งยากเว้ย ถอยไปก่อนถอยไปก่อน เออ ลูกสมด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  ยิงตัวไม่ตาย มีการหลบหลีกซิกแซก ต้องยิงที่หัวอย่างเดียวครับคุณผู้ชม เอาเอาอีกแล้ว แม่งกดตีนผู้พัฒนาไม่กดตีน โอ้ย วิ่งไปก่อน หันหลังมา กูป่วยกับเกมกูป่วยกับเกมมึงเนี่ย เอาหันไปไหนเราอะ เฮ้ย จะเล่นยากอะไรขนาดนี้วะทุกคนไม่ไหวละ ผีมันเยอะ แต่กูต้องมาเล็งหัวมึงเนี่ย โอ้ย กูจะบ้าตาย หันดี กูต้องมาทำอะไรวะเนี่ย ต้องมาเล่นอะไรวะเนี่ย ตายที่ดีวะ ตายจะอาจจะกูหลบ เล็ง โอเคตาย แต่หมอนี่ไม่ตาย เป็นต่อของดรอปของดรอป โอ้ตีกูไปเถอะเลือดกูไม่ลดหรอก ไปละไปละ ไม่อยู่ละ มีอะไรเก็บไหมเนี่ย บั๊กเยอะจังเลยอ่ะ กล่องไม่ไม่แตกด้วยโอเค เอออ่ะ พี่ตอบเลยป่ะ โอเคได้ ถือว่าดีอยู่อะ มั้ง บางครั้งอะนะ หมดยังหมดหมู่บ้านยัง เราจะไปไหนต่อทีเนี้ย มาที่นี่เปล่า ไม่ใช่ หรือว่ามาที่นี่ ไม่ใช่ครับ ท่านผู้ชม เราจะไปทางไหนอ่ะ จบแล้วเหรอ อย่าบอกว่าเกมมีอยู่แค่นี้เหรอ ใช่หรือเปล่า ฮะเกมมันอยู่แค่นี้นะ อ๋อมีทางหนึ่งให้ไปอยู่ แต่ไม่รู้ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่รู้จะไปทางไหน โอเค น่าจะจบแล้วมั้ง มีแค่นี้แหละเกม เออ ใช่ไหม ผมขอสำรวจดูก่อนนะ ไม่มีอะไรให้ไปแล้วอะ เกมน่าจะมีแค่นี้เหรอครับท่านผู้ชม ผมว่านะ เออเอา ไปไหนไม่ได้เลยอะ ต้องไปตีระฆังอย่างนี้เหรอ ดูก่อน ไม่ใช่ซะด้วย มันไปทางไหนอะให้ไปทางไหนต่ออะ ทางนี้ก็ไม่ใช่ เรายังไม่ได้ไปสำรวจที่ไหนบ้างครับ เจ้าหมอนี่มันยังตามมาอยู่เนาะ หัวขาดแล้วเว้ย ไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม น่าจะหมดแล้วแหละ หมด steam แล้ว เกมมีอยู่แค่นี้เหรอ โอเค ทำมางั้นงั้นเถอะ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดี ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง มั้งนะ มั้งนะ โอเค ไม่มีทางไปแล้วใช่ไหม น่าจะจบแค่นี้แหละ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ กับ เอ่อเกม Resident Evil นะครับ ภาคที่สี่นะครับ ในเวอร์ชัน mobile นะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละ นะครับ ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ จากที่ดูๆแล้ว นะครับ มันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย แสดงว่าผู้พัฒนาน่าจะทำทำมาแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผู้ชมก็ มายิงผีเล่นๆนะครับ โอ้โหให้ตายสิ โคตรอะไรเนี่ย ระบบ มันมีขัดอย่างเดียวครับ ระบบเอ่อสัมผัสมันจะยากหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันเกมหน้านะครับ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกัน นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ